ท่านผู้ชมครับผมมีแผลต้องขาอีกด้วย จริงๆ
เกิดจากอะไรครับ เอากิน ให้บอกท่านผู้ชมหน่อยว่าเกิดจากอะไร
จะจับผมดื้อแล้วก็วิ่ง
วิ่งใคร วิ่งทำไม
วิ่งหนีนะ
วิ่งหนีนะ แล้วหนูก็มาสะดุดล้ม
ครับ
เพราะว่านะ
สะดุดลงกับก้อนหิน
น้าบอกให้ไปทำอะไร
แล้วไปใส่รองเท้า
อืม นั่นแหละ อันนี้พลาสเตอร์หนู
ครับ
นะใส่ไปในนี้นะ
ครับ
ถ้ามันหลุดนะตรงมือนี่นะ
ครับ
ถ้าตรงหัวเข่าหลุดไม่เป็นไรนะ
ครับ
สายสาย ที่นอนอยู่ข้างหลัง โอ้กระเป๋ายายเย็บให้แล้ว
เนี่ยตรงนี้ก็เย็บ
สภาพการเย็บ อืม
ตรงนี้ก็เย็บ
เย็บได้ ดีมาก อ่ะ เป็นไงมือนะ ดูสิ เออ อ่ะ โอเค ไม่รู้นะล้างสะอาดไหมยังดำๆอยู่เลย วิ่งใส่ขี้ดินอ่ะ ตอนนี้เจ็ดแปดโมงสิบนาทีแล้วนะ แปดโมงสิบแล้ว พี่เต้ากระเป๋าอันนั้นให้ออกให้น้าหน่อย กระเป๋าข้างบนนั่นน่ะ อ่าฮะ กระเป๋าของชำร่วย น้าหยงนะนี่ ชุดน้าหยงมีลูกแล้ว น้ายังไม่ได้แต่งงานเลย เศร้าใจ ดีใจกับเพื่อนอยู่แต่เศร้าใจกับตัวเอง
อ๋อ
ไม่ได้แต่งงาน ไม่มีสามี
น้าป่าไง
ยังเลย ยังไม่มีลูกเลย มีหนูเป็นลูกได้ไหม
ก็ได้
เออ
ใครเกิดก่อนหนูอ่ะ
ก็มีตายายแล้วก็น้าแล้วก็แม่เกิดก่อนหนูทั้งหมดเลยไง
แล้วใครเกิดก่อนหนูทีหลัง
เกิดก่อนก็เกิดก่อน เกิดที่หลังก็คือเกิดที่หลัง เกิดที่หลังก็น้องอนุบาลสอง น้องอนุบาลหนึ่งไง ก็หนูอยู่อนุบาลสาม น้องที่อยู่นัสเซอรี่ตรงข้ามโรงเรียนเราก็เกิดหลังหนูทั้งนั้นแหละ ใจเปล่า
เข้าใจ
อืม ผมไม่แห้ง พีเตอร์คิดว่า
หูกลางๆเนี่ยครับ
หึ
หูกลางๆเนี่ย
พีเตอร์ผู้หูกลางๆ ตอนนี้รถเยอะเนาะ
หูกลางๆเหมือนช้าง
เออ
ช้างมันหมด
ถ้ามีเพื่อนบอกว่าทำไมหูกลางจังเลย เตอร์บอกรับสัญญาณ
อะไรตามไดโนเสาร์มาเออช้างมันมดมันยุบตกไปที่ไหนช้างมันมดผิดไดโนเสาร์ทิศ
ทำไมอ่ะ
แกไปเล่นสวนกับพ่อแกเลย
มาแน่ ไดโนซอรัสก็คือไดโนเสาร์เหรอหรืออะไร
ไดโนซอรัส ไดโนเสาร์ทิศ
ไดโนเสาร์ที ไดโนเสาร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสได้ไหม
ไม่มี
มีทิชชู่เช็ด ดู กระเป๋าของฉันด้วยเพื่อนนะ <coughs> มีปากกานะด้วยเออแล้วปากกาของหนูอยู่ไหนอ่ะ
อยู่โรงเรียน
แบบนี้นะ
ครับ
อยู่ในกล่องดินสอเหรอ
ครับ
อืม
แต่มันถอดได้นะรู้ไหม
ยงกับพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟจนเป็นรองผู้อำนวยการละฮะถอดอะไรได้
รู้ไหมว่า มันถอดอันนี้ได้นะรู้ไหม
เอ้าไม่รู้เอ้าถอดได้จริงอ่ะ
ใช่แล้วก็ใส่เข้าไปได้ด้วย
โอ้ หมุนใส่เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้คืออะไร
แฮมเบอร์เกอร์
อ่าฮะแฮมเบอร์เกอร์ H A M
แต่ของหนู เป็นเฟรนช์ฟราย
B E R G French fry
อยู่ในร้านเดียวกันดิ
อยู่ในร้านเดียวกันใช่ไหมที่ขายแฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายแล้ว
ครับ และไก่ป๊อป
แล้วก็ไก่ป๊อป
ก็ เค เอฟ ซี กับเค
จ้า
เอฟ ซี ไม่เผ็ด
จ้า มันยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวนะซื้อหมูปิ้งก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ
ไม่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 เอา
ทำไมอ่ะ แล้วทำไมตาหน่อยลงไปขายไกลจังเลย
ยังไม่หิวยังไม่หิวยังไม่หิว
ไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋ออันนี้ปลาต้องโกน้ำเต้าหู้
เอาไปตะโกะก็ได้หนูชอบอยู่ไปตะโกะ
ฮะ
เอาไปตะโกะก็ได้
โอ้ยทำไมปลาต้องโกขึ้นมาสูงจังเลย
หนูเคยกินตาตีเคยซื้อใบตะโกะให้ตุกกินอยู่อร่อยมาก
ฮะ
ตาตีเคยซื้อใบตะโกะให้ตุกกินอยู่แล้วหนูชอบมาก
เหรอ
เลยอยากซื้อใบตะโกะซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวนะไปซื้อหมูปิ้งแป๊บนึง
แค่แผล แพ้ดูก่อน แล้วก็อีกตรงนึงขาเนี่ย เต็มเต็มเลย หนึ่งชิบหายไปแล้วโกไปไหนวะเนี่ย มาซื้อไปโกสิ
อ่ะ ได้ได้กินหมูปิ้งให้นะก่อนสองไม้
ครับ เตอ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  เตอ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  หนึ่งหน้าได้ไหมเนี่ยเป็นหมูอ่ะ
หืม อะไรนะ
กิน หนึ่งหน้าได้ไหมเป็นหมูอ่ะ
หนึ่งไม้เหรอ สอง กระจกจะแตกไหม สองไม้ข้าวเหนียวได้ออกมาไหม
ไม่
เอาข้าวเหนียวด้วย โอ้ นี่ข้าวเหนียวห้าบาทแล้วเนี่ย
ถ้าเนี้ยหนูไม่เอา
ได้เยอะจัง กินหน่อย
อืม
เอากินข้าวเหนียวข้าวเหนียวอร่อยอร่อย มันกินกับหมูมันแซ่บนะ สรุปแม่ก็ไม่รับสายหนูเหรอ
ครับ ก็คนในครอบครัวไม่เป็นนะกับยาย
ฮะ
แต่ มีกระทั่งยายตายยายนับแบบแล้วก็แม่พ่อ
ไม่รับสายหนูเหรอ
เรือโรวิดีโอคอลไม่รับ
ไม่รับเลยเหรอไม่มีใครรับของหนูเลยเหรอ
ครับ
สงสารหนูที่สุดเลย อ๋อทางนั้นไม่ได้ล้างแผลเหรอ
อือฮึ
ทางทางซ้ายก็มีแผลมีที่ดินเปื้อนเหรอมือซ้ายน่ะ
อือฮึ
แปดโมงสิบห้าแล้วค่ะทุกคน ซ้ายเป็นซ้ายหรอนะ อ้าว ทุกอย่างลงไปด้วยให้หมด
อะไรน่ะ
ฮะ
อะไรน่ะ
น้าป๋าไงน้าป๋าทักแชทมา อันนี้อ่ะ <coughs> อืม หมูปิ้งกับข้าวเหนียวนะครับ ฟิวครับ ดู ฟิวดูก่อน ฟิวจะมอง ฟิวมอง หมูปิ้งกับปลาท่องโกเด้อ
โอเค
กินให้หมด แม่ก็แบ่งเพื่อนกินเด้อ เข้าใจบอก
เข้าใจ
ในกระเป๋านะ แล้วก็ปลาท่องโกเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ปลาท่องโกนะ
อ่ะ
แบ่งเพื่อนกินแม่ก็คุณครูด้วยนะ กินใส่กระเป๋าเด้อ เอาสะพายหลัง
เฮ้ยเจ็บ
โอ้โทษโทษ แต่ตัวเองไม่ได้ทำเองนะ ใช่ตัวเองไม่ทำเองอ่ะ
ครับ
ครับอ้าว
แต่น้าเผลอโดนไง
อ๋อนะ ขอโทษนะ ที่นอน ที่นอน เออ ขาออกไป ที่นอน อ่ะ ที่นอน ใส่หัว บ๊ายบาย โอ้วันนี้ไม่วิ่งเช้า เพราะว่าหัวเข่ามีแผล มันก็พันมาให้อย่างดีเลย เป็นก็เป็นก่อนมาโรงเรียนแป๊บหนึ่งนี่ได้ค่ะ ตอนไล่มาใส่เกิบแล้วก็วิ่งล้ม คนหวยครับ <coughs> นิดหน่อยประเทศอันนี้ ร้านฉัน เป็นแผลบาดตรงนี้ แล้วก็หัวเข่า จะเป็นแผลเป็นไปจนถึงแก่เลยนะนี่ ไม่ไหว ไม่ไหว ฮะ เอาดินสอเหรอ อะไรวะ ทำไมหลุดลง อึบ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  จะยี่สิบแล้วค่ะ เขาจะปล่อยขึ้นห้องแล้ว แปดโมงยี่สิบเขาปล่อยขึ้นห้องแล้ว แต่พรุ่งนี้เป็นเวรนะ พรุ่งนี้ต้องมาแต่เช้า กิจกรรมหน้าเสาธงประมาณสิบนาที รวมเด็กประมาณห้าในการเตรียม สิบนาทีในการเข้าแถวหน้าเสาธง พูดอีกประมาณห้านาทีก็จบแล้ว สภาวะถดถอยทางการศึกษา วันพุธเราไปทัศนศึกษากันนะคะ เด็กน้อย ปสี่ ไปทัศนศึกษา พีเตอร์ก็ไป อาจจะเอาไปด้วยกัน เอาไปกับอันนั้นเสร็จเอ้า โอ้ปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วใช่ไหมน่ะ ใช่ไหม ปล่อยแล้วใช่ไหม ปล่อยแล้วเฉยเลย เห็นไหมบอกแล้ว ปล่อยเร็วมากเลยนะ เวลานั้นคือซ้าย ซ้ายซ้าย เงินมาสองร้อยใช่ไหม ตึง